สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการพยากรณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะว่าคนที่เกิดวันจันทร์จะได้ไพ่เศียรร้อยแปด เป็นเศียรอะไรนะคะ โอ้โชคดีจัง อ่า ได้เศียรพ่อพิฆเนศเก้าหน้านะคะ เป็นเก้าเศียรอยู่ด้านบนนะรวมกันนะ แล้วก็นี้ เป็นปู่พญายม หรือปู่ยมราชนะคะ แล้วก็ปู่เพชรฉลูกัน ดวงดีนะ แต่ว่าคนวันจันทร์เปิดมาอาจจะจะเอเห็นปู่ยมนะ <laughs> จะแบบว่าช็อกซีนีมาแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่า ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ เอ่อคนที่เกิดวันจันทร์นะ จะมีโชคดีเกือบทุกๆด้านเลย ในเดือนสิงหาคมนี้นะ การโชคดีไม่ว่าจะเป็นเอ่อการถูก เลขได้รางวัลนะ หรือว่าเป็นงานที่คุณ ทำมาเรื่อยๆเนี่ยแหละ แล้วก็จะประสบความสำเร็จอะไรที่คุณไปขอบนบานศาลกล่าวในวันข้างหน้านะ ก็จะประสบความสำเร็จในอนาคต เพราะว่าคุณได้เศียรพ่อพิฆเนศไม่มีอะไรหรอกที่ว่าจะสู้ท่านได้นะ อุปสรรคของคนวันจันทร์ที่มีมาที่คิดว่ามันยากเหลือเกิน มันเย็นเหลือเกินที่แบบ มันจะไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยในชีวิตอะที่แบบบางคนตัดพ้อชีวิตตัวเองว่ามันลำบากมันอะไรเงี้ย แต่หลังจากนี้นะในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะ เอ่อดวงจะเริ่มดีขึ้น แล้วอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีมานี่นะ มันจะค่อยๆแบบ ตัดไปได้ทีละเปาะทีละเปาะเลยนะคะ แล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคุณก็ได้ เศียรปู่เพชรฉลูกันด้วยบ่งบอกว่าหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยมานานเนี่ยนะคะ หลังจากเนี้ยเดือนสิงหาคมคุณจะเริ่มเห็นวี่แววในการทำมาหากิน บางคน อาจจะได้ เอ่ออาจจะได้ช่องทางการทำมาหากินแนวใหม่ หรือสิ่งอะไรใหม่ๆนะคะ ที่แบบว่าคุณยังไม่เคยเจออะนะ แล้วคุณก็จะได้มานะคะ อาจจะมีคนชักจูงชักนำคุณไป เอ่อทำให้คุณสร้างงานสร้างเงินได้อีกช่องทางหนึ่ง ในส่วนของที่คุณอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมฉันถึงเปิดเศียรมาได้เศียรปู่ยมล่ะมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ไพ่ทั้งสามใบเนี้ยบ่งบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะใช้วิบากกรรมมาอย่างแสนสาหัสแล้วนะ อ่า แล้วในช่วงนี้ถามว่าวิบากกรรมจะเริ่มหมดหรือยัง ก็อาจจะยังไม่หมด แต่ไม่ใช่ว่า เอ่อ จะน่ากลัวนะ มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ อาจจะเป็นกรรมเก่าอะไรบางชนิด ที่อาจจะทำให้คนวันจันทร์ปวดหัวนิดนึงนะ อาจจะเป็นเรื่องบุตรบริวารก็ได้ ที่จะทำให้คุณแบบเสียเงินหรือว่าญาติพี่น้องอย่างเงี้ย อาจจะทำให้คุณแบบต้องใช้เงิน เยอะนิดนึง คุณได้ทรัพย์ได้เงินได้โชคมาเยอะ แต่ว่าบุตรบริวารใครก็ตามที่อยู่ในภายใต้การดูแลของคนวันจันทร์น่ะ อ่า คุณอาจจะต้องแบบใช้เงินกับเขานิดนึง นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ตรงเนี้ยก็อยากให้ พิจารณานะ เป็นข้อๆ เพราะช่วงนี้เงินหายาก อะไรที่มีความจำเป็นเราก็ให้ อะไรที่มันดูฟุ้งเฟ้อหรือฟุ่มเฟือย นะ ก็ให้คนวันจันทร์นะคะ ตัดไป นะคะ เอาตามพิจารณาตามความเหมาะสมให้กับลูกกับหลานให้กับคนที่เราดูแลนะคะ วิบากกรรมของคนวันจันทร์ไม่มีเรามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินนิดนึง แต่เงินมันก็จะมานี่แหละ แต่บางทีมันค่าใช้จ่ายมันมารอ แล้วบางทีมันก็จะอาจมี มีนอกเหนือมากกว่านั้นน่ะนะคะ นะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไร แล้วสุขภาพก็ยังไปได้ มีอย่างเดียวคนวันจันทร์นอนให้เยอะๆนะคะ แล้วคุณจะไม่เป็นโรคอะไร พักผ่อน เอ่อ กินแล้วก็นอนให้เยอะ แล้วสุขภาพของคนวันจันทร์ก็จะแข็งแรงนะ วิบากกรรมที่มากับเศียรปู่ยมเนี่ยมีอย่างเดียวก็คือวิบากกรรมเรื่องเงินที่ต้องใช้เงินเยอะ เยอะไปในเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วย ดูแลคนอื่นด้วยมีแค่นี้เองนะคะ นอกนั้นดีทุกเรื่องเลย แล้วคนวันจันทร์ก็มีโชคนะ มีโชคหลายด้านด้วย ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งความรัก มาเต็มเลยนะคะ ดวงขึ้นเกือบ เกือบทุกอย่างเลยนะคะ วิบากกรรมมีเรื่องเดียวอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การบริหารของเรา การจัดการของเรานะคะ ในสิ่งที่อาจารย์บอกไป ถ้าคุณบริหารจัดการได้เบ็ดเสร็จนะ รับรองเงินในกระเป๋าคุณก็ออกไม่เยอะ รั่วไม่เยอะนะคะ นะ ก็อันนี้ก็ ฝากไว้ ฝากไว้แล้วกันนะคะ ก็เป็นห่วงเพราะว่าตอนนี้ เรื่องเงินหายากมากนะ เรื่องอื่นไม่ได้ห่วง เพราะว่างานเงินทุกสิ่งทุกอย่างคนวันจันทร์ดี ดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ เอาเป็นว่าอาจารย์ก็ขออวยพรให้คนวันจันทร์นะ ให้เฮงๆแล้วกันทำอะไรก็ให้ร่ำรวยแล้วก็ให้ได้ช่องทางทำมาหากินใหม่ๆขึ้นมานะ สัก สองสาม ช่องทางนะคะ จะได้เฮงๆเหมือนที่ได้เศียรพ่อพิฆเนศเปิดออกมานะคะ เพราะว่าได้เศียรพ่อปุ๊บก็ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรต่ออีกแล้วนะ ว่ามันดีหลายด้านเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่คุณหวังคุณบนบานศาลกล่าวคุณขอเทวดาอะไรไว้ก็ ขอให้สำลิดผลแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ